ต้นมะยมกับความเป็นมงคล ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นมะยมนั่นเองค่ะ ต้นมะยมนั้นนะคะ เขาก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อค่ะ เขาก็มีความเชื่อกันว่า ต้นมะยมนั้นถือว่าเป็นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล บอกถึงความนิยมชมชอบ คนไทยสมัยโบราณนะคะ จึงมีความเชื่อกันว่า ถ้าได้ปลูกต้นมะยมไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยเสริมให้มีเสน่ห์และมีเมตตามหานิยม นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังเชื่อกันอีกนะคะว่ามะยมสามารถช่วยให้บ้านพ้นเคราะห์จากสิ่งไม่ดีได้อีกด้วยตามความเชื่อนั่นเองค่ะ การปลูกต้นมะยมนะคะ เพื่อให้มีความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์นั้นนะคะ ก็เชื่อกันว่าให้ปลูกในวันเสาร์และปลูกไว้นะคะ ในทางทิศตะวันตกของตัวบ้านค่ะ